เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับผลิตภัณฑ์ Diana ครับตอนนี้ผมอยู่กับเภสัชกรหญิงเกตการแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับอยากจะให้เล่าถึงความเป็นมานิดนึงครับว่าเกิดผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะครับผมมีความเป็นมาอย่างไร
ก็เกดเองเป็นเภสัชกรด้วยนะคะก็เรียกว่าทำงานในวงการเครื่องสำอางมายาวแบบ10
ครับ ครับผม
กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว
10 กว่าปีแล้วครับ
ตั้งแต่แบบเรียนจบก็ไปทำอยู่โรงงานที่เขารับจ้างผลิต แล้วก็เป็น R&D เหมือนคิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะค่ะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็คือออกมาอยู่บริษัทข้ามชาติก็คือจะออกแนวทำการตลาดนิดนึง
อือฮึ
เขาก็จะนำเข้าแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
ทั้งในโซนที่เป็นยุโรปหรือว่าทางเอเชียเองเนี่ยเข้ามาทำการตลาด
อื
เราก็มองเห็นแล้วว่าแบบทำไมคนไทยต้องใช้เครื่องสำอางที่มีราคาค่อนข้างสูง
ม
เพราะอย่างนำเข้าเนี่ย 40% คือ
ใช่ๆครับ
ภาษีนำเข้า ไม่รวมค่าทำการตลาดค่าโฆษณาต่างๆ
ครับ อ
เพราะฉะนั้นืทุนจริงๆเนี่ยแบบนิดเดียวเลย
ม
แต่ว่าผู้บริโภคต้องซื้อของในราคาที่แพง
ครับ อ
ด้วยความที่เราเป็นเองเป็นเภสัชแล้วก็
ืม ครับ
รู้จักเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่เป็นเภสัชกรด้วยกันเขาเนี่ยทำในส่วนของโรงงานรับจ้างผลิตก็คือผลิตครีมขายในประเทศอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราก็เลยมาร่วมหุ้นกันนะคะ
อืม
แล้วก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นก็คือหลักๆเลยอยากให้คนเนี่ยใช้สินค้าในราคาที่ไม่แพง
ครับ
ใช้แล้วเห็นผล
ครับ
แล้วก็ผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ด้วย
อ๋อนะครับนี่คือความแตกต่างแล้วก็จุดเด่นนะครับผมของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับผมคือผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับผมคนที่มีปัญหาริ้วรอยจุดด่างดำฝ้ากระ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่างๆจริงๆผู้ชายก็ใช้ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ ผู้ชายใช้ได้เรียกว่า
ใช้ได้นะ
มีผิวก็ใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทุกเพศนะคะก็
ถูกต้องครับผม ครับ
เน้นหลักว่าอย่างชุดนี้ที่ออกมาเนี่ยจะเน้นในการแก้ไขปัญหาพวกฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำเป็นหลักเพราะว่ากว่า
ครับ ครับ
60% ของคนไทยอยากขาว
ครับ อาถูกครับ
ยังยิ่งผู้หญิงเนี่ยพออายุประมาณสัก20 กว่าขึ้นไปเริ่มมีฝ้าขึ้นและ
ครับ ครับ
แถวโหนกแก้มหรือบางคนเป็นกระ
ครับ
บางคนอาจจะเป็นรอยดำหรือว่าจุดด่างดำจากสิว
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คืออยากสรรหาอะไรที่เป็น whitening มาใช้เพื่อให้ผิวขาว
ครับ อืม
ก็เลยเป็นจุดกำเนิดของผลิตภัณฑ์ในเซตที่เป็น Alpine Rose เนี่ยค่ะ
อ๋อแต่จริงๆต้องบอกนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงผิวในท้องตลาดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมันมีสารเคมีปนเปื้อนหรือเปล่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมที่มันเป็นธรรมชาติแล้วไม่เป็นอันตรายต่อผิวหรือเปล่าอย่าง Diana นี่เป็นยังไงบ้างครับผลิตภัณฑ์ส่วนผสม
เน้นเลยก็คือเรากว่าจะคัดสรรวัตถุดิบต่างๆมานะคะก็คือเราก็
ครับ
เรียกว่าศึกษาก่อนด้วยความที่เป็นเภสัชหุ้นส่วนก็เป็นเภสัช
ครับ
ก็เลยเรียกว่ากางเปิดมาเลยว่า active ไหนอยู่ในประเทศไหนที่ใช้แล้วดีก็คือเลือกมาก่อนคราวนี้ก็มาถูกใจในส่วนที่เป็นสเต็มเซลล์จากกุหลาบพันปี
อืม ครับ ครับ
Alpine Rose Stem Cell จากที่สวิตเซอร์แลนด์
อืมนี่เป็นจุดเด่นของผลิต
จุดเด่น
ตัวส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้า
ครับ
Alpine Rose เนี่ยก็คือจะเป็นกุหลาบพันปีที่เป็นสายพันธุ์พิเศษ
ครับ
เติบโตบนเขาเรียกว่าเทือกเขาแอลป์ที่สวิตเซอร์แลนด์เทือกเขาแอลป์เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆแล้วก็อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์เนี่ยส่องตลอดทั้งปีทั้งวันนะคะแต่ว่าเขาได้รับสมญานามว่า
อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับ
Evergreen Plant ก็คือใบของเขาเนี่ยเขียวตลอดปีแม้หิมะตกแดดออกจ้ายังไง
อืม
นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นชาวสวิสเนี่ยเขาก็เลยเอาสเต็มเซลล์เนี่ยมาสกัด
อืม ครับ
แล้วก็พบว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นในการช่วยยืดอายุเซลล์ผิวได้ด้วย
อืม
พร้อมกับช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส
ครับ
คือไม่ใช่แค่แบบยืดอายุผิวให้เราแก่ช้าอย่างเดียวนะแต่ช่วยในส่วนของการแก้ฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำได้ดีนะคะ
ฮะ อืม
ผสานกับในส่วนของ white peptide อันนี้จะเป็นไลโปโซม
ครับ
เป็นเหมือนระบบนำส่งยาเลย
อืม
ก็เป็นเพปไทด์ที่สกัดมา แล้วก็ใส่เข้าไปในไลโปโซม
ครับ
ช่วยในการนำพาสารสำคัญเนี่ยลงไปได้ลึกถึงเซลล์ผิวที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดสี
ครับ
พอผสานกันระหว่างตัว Alpine Rose Stem Cell กับตัว White Peptide เนี่ย
ครับ
ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะคะ
อื
อย่างเราก่อนที่ออกผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามีการทดสอบกับอาสาสมัครเป็นร้อยท่าน
ม ครับ
ก็คือดึงเอาคนไทยที่มีผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยเอามาทดสอบในร่วมของกลุ่มอาสาสมัคร 100 คน
ครับ
อย่างน้องปูเป้ที่เบรกที่แล้วก็คือเป็นหนึ่งในอาสาสมัครเป็นจุดเริ่มต้นด้วย
อื ม
เราก็อยากให้คนใช้แล้วเห็นผลนะคะ
ครับ
ในส่วนตรงนี้ก็คือทดสอบแล้วปรากฏว่ากว่า 90% เนี่ยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจางลงประมาณสัก
ครับ
สัปดาห์แรกเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่เห็นชัดๆในช่วง 2 สัปดาห์ แล้วก็ถ้า 1 เดือนเนี่ยก็จะเห็นผลชัดขึ้น
อืม
จะช่วยในส่วนของฝ้าที่แบบใครที่มีรอยสีน้ำตาลน้ำตาลหรือดำๆแถบโหนกแก้มเนี่ยจะช่วยได้ดีมาก แต่ที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิวด้วย
ครับ อืม
อย่างในท้องตลาดเนี่ยมีหลากหลายมาก บางคนใช้ส่วนผสมที่เป็นพวกสารประหลอด
อืม
นะคะ หรือว่ากรดที่ไปกัดทำร้ายผิวหน้า
ครับ
แต่สำหรับผลิตภัณฑ์ Diana เนี่ยก็คือเน้นในการฟื้นฟู เรียกว่าเอาสารที่ช่วยฟื้นฟูจากเซลล์ผิวต้นกำเนิดเนี่ยขึ้นมาบำรุงผิวทำให้เซลล์ผิวใหม่เนี่ยขาวแล้วก็กระจ่างใสขึ้น
ครับ อืม feedback ล่ะครับลูกค้าที่ใช้แล้วเนี่ยเขามี feedback กลับมายังไงบ้างครับ
feedback ก็เรียกว่าดีมาก ๆ เลย
ครับ
เราจำหน่ายมาเกิน 4 ปีแล้วนะคะกว่า
อืม
90%เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ
อาครับ
ก็คือยอดกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการการันตีได้ว่าในเรื่องของคุณภาพว่า
อืม ครับ
ลูกค้าใช้แล้วเห็นผล
มีการซื้อซ้ำมีการบอกต่อด้วยใช่ไหมครับผมถามนิดหนึ่งครับว่าการทำธุรกิจนะครับผมมีอุปสรรคอะไรบ้างครับที่เจอมาแล้วก็มีการแก้ปัญหาไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ใช่ค่ะ ก็หลักๆก็คือต้องอย่างที่บอกคุณภาพของสินค้าอันนี้เรียกว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญหลักเลย
ครับ ครับ
อย่างถ้าเกิดเราออกผลิตภัณฑ์แบบฉาบฉวยไม่ได้คำนึงถึงผู้บริโภคว่าใช้แล้วจะเห็นผลหรือเปล่าเกาะแต่ตามกระแสอย่างเดียว
อืม อืม
อันนี้จะทำให้สินค้าอยู่ได้ไม่ยาวนาน
อืม
ตรงนี้คือเป็นเมนหลักในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์มาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ส่วนที่ 2 ก็คือในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย
ครับ
ก็ต้องเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายที่เรียกว่าเข้าถึงในกลุ่มของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยในส่วนของเขาเรียกอะไรอะไม่ลำบากในการซื้อ
มีช่องทางการกระจายสินค้าที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายนะลูกค้าเข้าถึงง่าย
มีช่องทาง เข้าถึงง่าย ใช่
ไม่ได้ว่าหายากนะครับผม
ไม่ได้หายากมากจนเกินไป ก็มีจำหน่ายอยู่ในส่วนของ
ครับ
7-Eleven อะไรเงี้ยด้วยเหมือนกัน
อืม อ๋อมีทั้ง ร้านสะดวกซื้อด้วยโอ้อย่างนี้เข้าถึงง่ายเลยลูกค้าทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าไปหาซื้อเป็นเจ้าของได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคนะครับผมมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ Diana นะครับที่ตอนนี้ต้องการันตีได้เลยครับว่าใช้แล้วเห็นผลจริงนะครับจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงที่วันนี้เนี่ยเรามาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็เจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์วันนี้ก็มาร่วมการันตีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณหรืออาจจะอยากทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ยนะครับผมพลาดไม่ได้จริงๆครับกับผลิตภัณฑ์ Diana นะครับและสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเภสัชกรหญิงเกตการนะครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ไขข้อข้องใจ
ค่ะยินดีค่ะ